โมโหร้าย ตรงนี้เป็นอะไรที่แบบ ถ้าใครอยู่ใกล้อ่ะ จะรู้สึกไม่อยากอยู่ใกล้ <laughs> นึกออกไหมมันย้อนแย้งไหมถ้าใครอยู่ใกล้กับคนที่อาละวาดหรือว่าโมโหเก่ง อะไรนี้อะไรหน่อยก็จะแบบเหวี่ยงวีนตลอดเวลาเนี่ย จะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนคนนั้น นึกออกไหมครับ บางคนก็เลือกวิธีทะเลาะกันนะครับบางคนแต่ครูเนี่ยจะเลือกวิธีโดยการแบบ หลบออกมาแล้วก็ไม่อธิบายใดๆอะไรทั้งสิ้นคือไม่คุยกับเขาอะพูดง่ายๆจนกว่าอารมณ์ของเขาจะสงบก่อน นึกออกไหมครับ อาจจะย้ายไปในสถานที่หนึ่ง นะไปที่อื่นก่อนอะไรแบบเนี้ย อย่าไปปะทะนะและอย่าไปคุยกับคนที่กำลังโมโหมันคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบบนี้ครูก็ไม่อยากบอกเลยว่าให้คุณหยุดโมโหร้าย <laughs> ใจเย็นๆนึกออกมาคนกำลังโมโหอยู่ดีจะหยุดโมโหร้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ คุณต้องฝึกตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจออะไรก็เจอสิ่งที่ยังไงอะไม่พอใจไม่ชอบหรือไม่ถูกใจ บางครั้งคุณไม่ต้องไปมองนะ ครูบอกแบบนี้เลยให้หูดับ <laughs> ให้หูดับหลับตาสักพักหนึ่งไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปมองกด delete ไปได้เลยนะครับพอถ้ายิ่งคุณไปมองในสิ่งที่มันขัดหูขัดตาคุณเนี่ยคุณจะยิ่งโมโห อันนี้คือพูดในอีกมุมหนึ่งแล้วนะ พูดในอีกมุมหนึ่งหรือว่าคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าเพิ่งไปมอง และกลับมาตั้งสติ คิดดีๆอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่าและในความจริงนั้น มีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ คุณเข้าใจที่ครูพูดไหมครับ ถ้ามันมีความจริงทั้งหมดคุณไม่จำเป็นต้องโมโหเขาเลยนะต้องขอบคุณเขาเสียด้วยซ้ำแต่ถ้ามีบางส่วนจริงบางส่วนไม่จริง โอเคคุณก็ ไม่ต้องไปสนใจเท่านั้นเองไม่ต้องไปสนใจในส่วนที่ไม่จริงแต่คุณก็บอกตัวเองว่าคุณเป็นยังไง